สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blaze of Honor Review ช่องของเราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยรีวิวแบบตรงไปตรงมาเจาะลึกทุกมุมมองทั้งดีไซน์สมรรถนะฟีเจอร์และประสบการณ์การใช้งานจริงเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำแห่งปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Changan AVATR 11 รถ SUV ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดโลก ด้วยการออกแบบที่ล้ำอนาคตเทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่น่าประทับใจ AVATR 11 ถือเป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่าง Changan Huawei และ CATL ซึ่งเป็นชื่อที่การันตีคุณภาพทั้งด้านวิศวกรรม แบตเตอรี่และระบบอัจฉริยะ Changan AVATR 11 ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น เส้นสายตัวถังมีความโค้งมนแต่แฝงด้วยความดุดัน ไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบเชื่อมต่อเป็นเส้นเดียวให้ภาพลักษณ์ล้ำสมัย ด้านข้างเป็นทรง SUV Coupe หลังคาลาดยาวเพิ่มความสปอร์ตมือจับประตูแบบซ่อนช่วยลดแรงต้านอากาศ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่เสริมความหรูหราและมั่นคง ส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดพาดยาวเต็มความกว้างของรถให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัยทุกมุมมอง การออกแบบโดยรวมไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังเน้นหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และการประหยัดพลังงาน ภายในห้องโดยสารของ AVATR 11 ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เป็นห้องโดยสารแห่งอนาคต วัสดุที่ใช้เป็นระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังคุณภาพสูงผิวสัมผัสนุ่ม และงานประกอบที่ประณีตแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบมาพร้อมจอแสดงผลหลายจอ หน้าจอกลางขนาดใหญ่รองรับระบบอินโฟเทนเมนต์อัจฉริยะจากหัวเว่ยใช้งานลื่นไหลรองรับคำสั่งเสียงอัจฉริยะระบบนำทางอัจฉริยะและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างครบถ้วน เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับการปรับไฟฟ้าระบบระบายอากาศและระบบนวดในบางรุ่นทำให้การเดินทางใกล้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Changan AVATR 11 ปี สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนมอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลังให้การเร่งที่รวดเร็วและนุ่มนวล มีทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ ระบบแบตเตอรี่จาก CATL มีความจุสูงรองรับการขับขี่ระยะทางไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ระบบชาร์จเร็วช่วยลดเวลาการชาร์จ ทำให้การใช้งานจริงสะดวกมากขึ้น ช่วงล่างถูกปรับจูนมาอย่างดีให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มสบายและความมั่นคงในการเข้าโค้ง เทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ AVATR 11 ปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้อัดแน่นด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดอับสายตา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบกล้องรอบคันความละเอียดสูง นอกจากนี้ยังมีระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่พัฒนาโดยหัวเว่ยช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ระยะไกล ในด้านฟีเจอร์อัจฉริยะ AVATR 11 ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ เอ ไอ ที่เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่สามารถปรับการตั้งค่าต่างๆ ให้เหมาะสมกับแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเบาะอุณหภูมิห้องโดยสาร หรือรูปแบบการขับขี่ระบบสั่งงานด้วยเสียงสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถได้อย่างแม่นยำรวมถึงระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ที่ช่วยให้รถทันสมัยอยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ โดยรวมแล้ว Changan AVATR 11 ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถ